ดราม่าค่าจ้างรถแห่โตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เผยโปรเจกต์ใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค นั่นก็คือรถแห่โตเกียวมิวสิคนะคะ สงวนค่าจ้างอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ แต่ก็ยังมิวายมีดราม่าว่าค่าจ้างเนี่ยแพงเกินไป บางคนก็บอกว่าจ้างคอนเสิร์ตเบิ่งได้เบิดคืนพี่น้อง บางคนก็บอกว่าอยู่บ้าน 20,000 ก็ได้ 3 ชั่วโมงค่ะ เอาง่ายๆ เนาะ เรื่องนี้เนี่ยก็คือคนจ้างน่ะบ่ได้เดือดร้อน แต่คนเดือดร้อนก็คือคนที่บ่ได้จ้างหรือเปล่า งานนี้มันก็เสียงแตกนะคะ ชาวเน็ตก็เสียงแตกว่า ราคารถแห่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เปิดตัวล่าสุดของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนี่ย มันแพงเกินไปหรือเปล่า สำหรับราคา 50,000 บาทเนาะค่ะพี่น้อง แต่สาวบัวแบคิดว่าราคาเริ่มต้น 50,000 บาทของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย มันก็คงเหมาะสมแล้ว ถ้าบ่เหมาะสมเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็คงไม่ประกาศราคาเริ่มต้นออกมาแบบนี้เนาะ ซึ่งราคานี้ผู้ใหญ่บ้านก็คงเคาะมาแล้วกับทีมงานกับทีมผู้บริหารของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค และก็คงคิดมาแล้วด้วยต้นทุน และก็ค่าจ้างศิลปิน ศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บ่ว่าสิเป็นครูชินจัง ก้องวายุ เจนนี่ น้องซีแกรม เต้าปลาทู แล้วก็สแตมป์ แล้วก็มีอีกหลายๆ ท่านหลายๆ คนเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเป็นผู้บริหารตัวหลักๆ ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ก็คือรถแห่เนี่ยเป็นการเปิดตัวรถแห่อย่างเป็นทางการ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศออกมาแล้ว สงวนค่าจ้างอยู่ที่เริ่มต้น 50,000 บาท แล้วก็ตามที่ตกลงกันไปเป็นขั้นเป็นตอนเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็มีดราม่าจากชาวเน็ตว่าค่าจ้าง 50,000 บาทเนี่ยมันคุ้มบ่ เพราะมันบ่ได้แสดงเบิดมื้อเบิดคืน บางคนก็บอกว่าตั้งราคาสูงเกินไป ซึ่งสาวบัวแบนะ ก็ได้ไปเบิ่งในบางเพจเนาะ ก็ถือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฉีกวงการรถแห่ วงการรถแห่ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนี่ยก็ออกมาเป็นคู่แข่งของหลายๆ ค่ายเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่จะว่าเป็นคู่แข่งก็บ่ได้ เพราะมันก็มีทั้งแฟนคลับ มักไผมักมัน มักโตเกียวจ้างโตเกียว มักค่ายอื่นจ้างค่ายอื่น มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือถือได้ว่าวงการรถแห่ก็ต้องสั่นสะเทือน เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ และถ้าใครที่เอารถแห่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเนี่ย ทุกคนก็ต้องรู้จักเบิดอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ต้องอยากได้อยากจ้างนั่นล่ะ แต่มันก็บ่วายเนาะพี่น้อง ก็มีดราม่า คนจ้างไม่เดือดร้อน คนเดือดร้อนก็คือคนที่บ่ได้จ้างพี่น้อง ล่าสุดนะคะ มันก็สิมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตหลายๆ คนได้ออกมาบอกว่า คนแรกเลยบอกว่า 50,000 เนี่ย ข้อยได้คอนเสิร์ตเบิดคืน นี่คนนี้นะคะ คนแรกบอกว่า 50,000 ได้คอนเสิร์ตเบิดคืน และอีกคนก็มาตอบคอมเมนต์ว่า เขาเว้าเรื่องรถแห่จ้ะ คอนเสิร์ตก็ส่วนคอนเสิร์ต อันนี้สาวบัวแบกก็เห็นด้วยนะคะ ก็คือคุณจะเอารถแห่เนี่ยไปเปรียบกับคอนเสิร์ตบ่ได้พี่น้อง เฮาสิเอารถแห่ไปเปรียบกับวงคอนเสิร์ต มันก็คนละฟีลกัน คอนเสิร์ตนี่มันตั้งอยู่กับที่พี่น้อง คอนเสิร์ตมันตั้งอยู่กับที่ แต่รถแห่นี่มันต้องใช้น้ำมันย่าง ใช้น้ำมันเติมแล้วก็ขี่ไปพี่น้อง มันคนละฟีล มันคนละบรรยากาศ มันคนละส่วนกัน บางคนก็บอกว่าแพงไป บางคนก็บอกว่าถ้าแพงก็ไปจ้างวงอื่น คนสิจ้างเขาบ่ติดดอกว่าแพงบ่แพง มักไผมักมันค่ะพี่น้อง เออ แม่นพี่น้องมักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือถ้าบ่มักก็บ่ต้องจ้าง ไปจ้างวงอื่นสิที่มันราคาถูกลง คือคนเขามักนั่นเขาก็มีทุนทรัพย์ที่จะจ้างอยู่แล้ว แต่ส่วนคนที่บ่มักสามารถไปจ้างวงอื่นได้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้บีบบังคับให้ว่าต้องมาจ้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แค่วงเดียว คุณมีสิทธิ์เลือก ประชาชนทุกคนน่ะมีสิทธิ์เลือก เพราะเงินน่ะมันอยู่ในกระเป๋าของคุณ เงินอยู่ในกระเป๋าของคุณ คุณพอใจจ้างวงใด เฮาก็จ้างวงนั้นเนาะ ในความหมายของ FC ท่านนี้ บางคนก็บอกว่า แม่นเห็นด้วย ถือว่าแพงครับ อุบลสายัณห์ซาวด์ 50,000 เล่น 5 ชั่วโมง หมอลำสองคู่ร้องได้ทุกเพลง ฮ้องม่วนกว่านักร้องในค่ายนี้อีกอะ แต่ว่าเฮาก็บ่ควรไปเปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมักไผมักมันนั่นล่ะ เฮาอาจจะมักทางฝั่งอันคอนเสิร์ต แต่นี่ FC แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มักรถแห่ มันก็คนละฟีลคนละบรรยากาศ เฮาก็ต้องเปรียบเทียบกันตรงนี้นะ บางคนก็บอกว่าอยู่บ้าน 20,000 ก็ได้ 3 ชั่วโมง อยู่บ้าน 20,000 ก็ได้ 3 ชั่วโมง อีกคนก็มาตอบว่า สภาพมึงนี่ผมปิดตา มีปัญญาจ้างบ่ นักร้องดังไหม อีกคนก็บอกว่า สายัณห์ซาวด์เริ่มต้น 18,000 3 ชั่วโมง บ่รวมระยะทางไกล พี่น้อง เฮาก็บ่รู้เนาะ อีกคนเพิ่นก็บอกว่าบ่แพงหรอก 50,000 เล่นตั้ง 3 ชั่วโมง เพิ่นที่บอกราคาสมเหตุสมผลค่ะ 3 ชั่วโมง 30,000 เยอะแยะ บางคนก็บอกว่า 3 ชั่วโมง 30,000 เยอะแยะ บางคนก็บอกว่าอีกวงหนึ่งเนี่ย 3 ชั่วโมง 25,000 เบิ่งเขามาทำก่อนแน่ครับ ก็คือเอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ การที่เฮาสิมาดราม่าทะเลาะกันเรื่องการแสดงว่า 50,000 3 ชั่วโมง หรือว่าแพงไป หรืออันไปจ้างวงนั้น 30,000 ได้ตั้ง 5 ชั่วโมง ไปจ้างวงนั้น 25,000 ได้ตั้ง 5-6 ชั่วโมงซี้นะพี่น้อง มันอยู่ที่ความพึงพอใจ เรื่องนี้นะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เพิ่นเคาะราคาออกมาแล้ว ก็มันจะอยู่ที่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจเนาะพี่น้อง การที่เฮาเฮ็ดธุรกิจ ค่ายเพลงก็เป็นธุรกิจหนึ่ง รถแห่ก็เป็นธุรกิจหนึ่ง การที่ทำธุรกิจเนี่ย มันก็ต้องการผลกำไรค่ะ ไม่มีใครที่ทำธุรกิจแล้วบ่ต้องการผลกำไร แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ยังมีเด็กๆในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ย ที่เพิ่นต้องจ่ายเงินเดือนอีกเยอะแยะ อีกหลายคน อีกหลายชีวิต ซึ่งเพิ่นก็ต้องคำนวณต้นทุน กำไร เวลา มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพิ่นก็คิดว่า อ่ะ ถ้าเป็น FC แฟนคลับโตเกียวมิวสิก ถ้าเขามักเขาก็จ้างอยู่แล้ว 3 ชั่วโมง 50,000 อีหยัง ก็ว่ากันไป แล้วก็หรือว่าสิมีแถม มีลด มีเพิ่มอีหยังตรงใด เพิ่นก็ต้องตกลงคุยกันอยู่หน้างานเนาะพี่น้องเนาะ การที่เฮาไปบอกว่ามันแพงเกิน หรือว่าบ่น่าจ้าง ไปจ้างวงนั้นดีกว่า วงนี้แค่ 25,000 วงนั้นแค่ 30,000 เล่นตั้ง 5 ชั่วโมง เล่นตั้ง 6 ชั่วโมงเสีย มันก็เป็นการเปรียบเทียบ ซึ่งถ้าคนเขาจะจ้างจริงๆน่ะ เขาก็จ้างด้วยความพึงพอใจ เพราะว่าอันค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ย เพิ่นก็บ่ได้ไปบีบบังคับให้ใครมาจ้าง เพราะเงินมันอยู่ในกระเป๋าของคุณ คุณพอใจคุณจั่งจ้าง ถ้าเบิ่งแล้วมันบ่สมเหตุสมผล มันบ่เหมาะสม มันบ่คุ้มกับราคา 50,000 เฮาก็ไปจ้างวงที่เฮามัก แต่ถ้าคนที่เขามักโตเกียวมิวสิก 50,000 3 ชั่วโมง เออ วะ คุ้ม ก็ตกลงจ้าง มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เอาง่ายๆ การที่เฮาสิจ้างอีหยังสักอย่างหนึ่ง จ้างวงดนตรี จ้างรถแห่ จ้างคณะหมอลำ หรือจ้างอีหยังก็ตาม มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคนจ้างพี่น้อง สิ่งหนึ่งสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดเลย มันอยู่ขึ้นที่ความพึงพอใจของผู้จ้าง ถ้าผู้จ้างพอใจจะจ้างในราคานี้ เวลาเท่านี้ เขาก็จ้าง เฮาก็บ่ต้องไปเดือดร้อนสำหรับคนที่จ้าง และการที่ว่าเพิ่นเฮ็ดราคาออกมานี่ ถ้าเฮาว่ามันแพง เฮาก็บ่ต้องเบิ่ง เฮาก็บ่ต้องจ้าง เพราะคนอีกหลายๆคนน่ะ เขาก็ยินดีที่จะจ้างเนาะ เพราะคอมเมนต์เนี่ยมันออกเป็นสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อย่างหนึ่งก็คือแพง แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับวงอื่น คณะอื่น ค่ายอื่น รถคันอื่น อีกคนนึงก็บอกว่าบ่แพง ราคาสมเหตุสมผล ขึ้นอยู่กับความพอใจ ขึ้นอยู่กับเฮามักโตเกียวมิวสิก เฮาก็สิจ้าง ก็คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเรา บ่มีอิหยังถูกและแพงเกินไป ทุกอย่างเพิ่นได้คัดสรรออกมาแล้วว่า มันอยู่ที่ความพึงพอใจของทุกคน ของ FC แฟนคลับ ว่าสิพอใจจ้างบ่ ถ้าบ่พอใจจ้างก็บ่จ้าง ถ้าพอใจจ้างก็จ้าง ถ้ามักคณะใดก็ไปจ้างคณะนั้น บ่มีอิหยังถูก บ่มีอิหยังแพงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเพิ่นก็คำนวณออกมาแล้วว่าต้นทุนกำไรมันเป็นแบบใด นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่อยากให้ดราม่าว่า โอ๊ย แพงเกินไปหรือว่าจั่งซี้ มันอยู่ที่ความฮัก ความมัก ความพึงพอใจ เงินในกระเป๋าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาเรื่องราวดราม่ารถแห่โตเกียวมิวสิกมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ